ครับเคบ้านน็อคดาวน์ครับผมวันนี้ก็พาชม บ้านที่ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ผมอำเภอปากท่อนะครับอยู่ติดสวนผึ้งเลยนะครับ หลังนี้ อยู่บนเขานะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆนะครับ หลังนี้ก็ทรงยอดฮิตของเรานะครับ6 คูณ 7 เมตรนะครับ590,000 บาทนะครับ กว้าง 6 ลึก 7นี่ ทีมช่างเรากำลังเริ่มเก็บงานกันแล้วนะครับ เสา 12 ต้นนะครับ ไม้กระเฉาะโครงสร้างไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เต็งดูแดงนะครับ ผม ทีมช่างของเรากำลังทำการ เก็บงานแล้วนี่ เป็นฝาเฟียมนะครับ ฝาเฟียมไม้เก่านะครับ ฝาเฟียมไม้เก่าประตูหน้าต่างแตงโมนะครับ เอกลักษณ์ของร้านเรา สวยๆเลยครับ ทีมช่างของเราก็กำลังทำการเช็คหลังคา ก่อน นี่สวยๆเลย นี่พาชมรอบๆนะครับ เป็นไม้เก่าทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ไม่หดไม่ห่างนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆนี่ ดูเสาบ้างเสานะครับหน้า7หน้า8เก่งๆใต้ถุนนะครับทีเสหน้าหนานะครับนี่ ผมพาไปชมด้านบนนะครับ พาชมด้านบนดูบ้าง กำลังจะเก็บสีนะครับ ขึ้นมาก็บันได3 เมตรนะครับ นี่มีการพักบันไดให้นะครับช่วงนี้2 เมตรนะครับ ระเบียง2 คูณ 3 เมตรนะครับฝ้าดาวนะครับ ช่างกำลังทำการร้อยสายไฟให้นะครับ นี่พื้นข้างในปึ๊บนี่ มีห้องโถงครับนี่3 คูณ 3 เมตร เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน 3 คูณ 3 เมตรครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องห้องเล็กๆนะครับห้องนี้ อีก2 คูณ 3 เมตรนะครับ นี่ประตูหลังนะครับเผื่อจะเติมห้องน้ำห้องครัวครับผม อันนี้เป็นห้องพระหรือห้องแต่งตัวครับผมลูกค้าสั่งเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองนะครับรีบสั่งจองเลยนะครับรอไม่นานนะครับ ตอนนี้ ตามเบอร์โทรเลยนะครับ 0961233535 นะครับเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชร นี่ประตูหน้าต่างแตงโมนะครับนี่บานใหญ่ๆเลยเป็นสไลด์นะครับ ที่เหลือเป็นบานผลักนะครับ เปิดให้ลมเข้าได้สะดวกสบายเลยนี่ แตงโมเล่นกระจกมีช่องแสงนะครับ บ้านจะได้ไม่ทึบนะครับ ครับโอเคครับผม